สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่าน พี่ติ๊กนะคะ วันนี้พี่ติ๊กมาพร้อมกับปู่ฤาษีครูเสน่ห์องค์นี้ค่ะ เป็น วัตถุมงคลที่ครูน้อยท่านได้ออกแบบและกดพิมพ์เองกับมือทุกองค์เลยนะคะ เป็นรุ่นปลีกวิเวก เป็นเนื้อพิเศษ องค์ครู ด้านหลังจะฝังตะกรุดพานครูค่ะ ที่ครูน้อยท่านได้จารอักขระเลขยันต์และเสกกำกับคาถาวิชาของท่าน แล้วอัดลงไปและฝังลงไปที่ด้านหลังขององค์พระทุกองค์เลยนะคะ เนื้อนี้เป็นเนื้อพิเศษค่ะ มี2พิมพ์ด้วยกันนะคะ คือพิมพ์สามเหลี่ยมด้วยและสี่เหลี่ยมด้วยเหมือนกัน ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะฝังตะกรุดพานครูคมชัดทุกองค์เลย ดูการออกแบบของครูนะคะ พิมพ์ชัดมาก สวยงามมาก นะคะ พี่ติ๊กชอบมากเลยค่ะ ครูท่านได้เปรยกับพี่ติ๊กว่าพลังงานเนี่ยจะออกมามากกว่าเดิม เพราะว่าเป็นรุ่นปีกวิเวก เป็นรุ่นที่ครูท่านได้ปิดตัวฝึกจิตนั่งสมาธิ ดังนั้นพลังงานที่ละเอียดและบริสุทธิ์ของครูนั้นได้เสกและอัดลงไปในวัตถุมงคลรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ องค์ละ 800 บาทนะคะ องค์ละ 800 บาทค่ะ จะมีค่าจัดส่ง 50 บาท ส่งเคอรี่และ EMS ทุกองค์นะคะ ครูท่านได้บอกพี่ติ๊กว่าเป็นรุ่นที่ครูได้ตั้งใจสร้างเพื่อมอบให้กับลูกศิษย์ที่รักและศรัทธาในครูทุกคน ครูจึงฝากรุ่นนี้ไว้เป็นที่ระลึกของครู อีกหนึ่งรุ่นนะคะ สนใจ inbox มาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ